สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมการทำนายดวงในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะมาดูกันว่า ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้เนี่ยดวงจะเป็นยังไง ประเดิมใบแรกเลยได้สิบดาบ ต้องระวังนะครับเนี่ย ต้นเดือนมานี่ หยุดยาวหลายวัน ไปเที่ยวเดินทางนี่คือมีเกณฑ์ ไม่สบายนะ เจ็บป่วยนะครับ หนักสุดก็คือผ่าตัดนะ นี่แหละ ถ้าคุณจะไปไปทำศัลยกรรมอยู่แล้วนี่ก็ไม่เป็นไรนะนี่มันเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะครับ อ่าคนอ่าสิบดาบนี่คือค่อนข้างแย่หน่อยนะ เกี่ยวกับกระดูก เนาะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ เสี่ยงไปสถานที่ที่มีคนเยอะนี่นะอ่าก็ต้องระวังติดโควิดนะอันนี้คือต้องเตือนเลยนะครับ ภาวะตึงเครียด ปัญหาเยอะ ก็ต้องระวังนะเนี่ยชาวชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้คือ สภาวะคิดมากคิดเยอะนะครับ แล้วก็คุณจะมีเซนส์สัมผัสที่ที่แรงหน่อย นะ ในช่วงในช่วงเดือนสิงหานี้นะครับ จะเห็นสิ่งลี้ลับบ่อยฝันแม่น อ่าเนี่ยฝันแม่นนะครับ สุขภาพนี่คือหุ่มยาวเลยตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนนี่คือช่องท้องนะครับ ต้องระวังนะครับเนี่ยอาหารเป็นพิษอย่างเงี้ย กระเพาะ โรคกระเพาะอาหารเนี่ย เป็นกระเพาะได้นะต้องระวังนะครับเพราะว่าจะเกิดจากความเครียดไงอย่าคิดมากอย่าคิดเยอะเนาะไม่ไม่เป็นไร คือบางทีเราคิดไปก่อนคิดไปเองอย่างเงี้ยนะครับราศีสิงห์นะ สภาวะไม่ค่อยดีใครที่คิดจะมีบุตรตั้งครรภ์เนี่ย ไปปรึกษาแพทย์นะครับเพราะว่า มดลูกคุณไม่ค่อยดี นะมีปัญหาเรื่องช่องท้อง ชาวราศีสิงห์ แต่กิจการการงานก็ยังก็ยังไปได้อยู่นะครับต่อต่อให้คุณป่วยตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงกลางเดือนก็ตามเนี่ย งานของคุณก็ยังมา เนาะ แต่การเงินก็ยังยังแย่อยู่ อาจจะเพราะมันหยุดหลายวันน่ะตัวเองอ่ะมันไม่สบายด้วยนะครับ เงินต่างๆมันอาจจะไปใช้ในการรักษาตัวเองนี่แหละ เนาะ ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะ นะครับ ก็นี่ก็เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงในรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับทายว่าดีไม่ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้าย ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ อะไรที่มันดีๆก็ขอให้ซึมซับเข้าไป อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางก็พอ นะครับ